หาเสากินเศร้าเฮาหาคำกินคำเนาะลูกพี่เนาะ โอ้โตยังตะบุญ โอ้โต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  มื้อนี้ก็มาแวะเล่นกับลูกพี่ต้องครับมื้อนี้กำลังย่อมองหน่อยแล้วน้ำขึ้นแห้งครับโอ้ย
ขึ้นรุนแรง
เออเลยบ่อยลงเนี่ยข้างงานเนี่ยครับ น้ำขึ้นแห้งมันมีหม่องใส่หม่องได้นี่ใส่ใส่น้ำมันขั้นเขื่อนนี่ ใส่น้ำมัน อันนี้แปรฟังแล้วพอได้ปิ้งกินเช้า พี่ต้องกำลังย่อมาครับ
เช้ากินแลง
เออ หาเช้ากินเช้าเฮาหาคำกินคำเนาะลูกพี่เนาะ
นะ
โอ้โตปลากำเหรอ
ร้อย ร้อยถือคือกันเลยบางขนาด
เออ แล้วคนแบบว่า หาเช้ากินคำห่อหาเช้ากินเช้าหาคำกินคำเหรอ <laughs> การหาเช้ากินคำหนูแม่นหยังดอกเฮ็ดได้อยู่ครับมันน่ะสิหิวข้าวจักหน่อย <laughs> เนาะลูกพี่เนาะ
โอ้หิวดีเนี่ย
หิว <laughs> พี่ต้อง อ่าบรรยากาศเช้าๆครับมื้อนี้ทางมุกดาหารครับ
ร้อยถือมองหากัน
เอ อมองแปดมองเก้าไปถึงเนาะลูกพี่เนาะ
อืม
วันนี้ยามมองชิวๆครับบรรยากาศน้ำมันขึ้นครับมีแต่ควันใหม่ไล่มากครับช่วงนี้ ป่าม่วงใหญ่กู้ขึ้นเบิดแล้วครับที่อะไรพวกนี้พุ่นนะโมเรือแล้วก็กลาง นะทางล่างไปผิดต้องบ่เห็นได้ครับมิดหมดแล้ว นี่อึ๊บอืมเท่านี้ ก้อยสวดซ้ำได้นี่
ได้
มันมีตัวใหญ่ถืออยู่บ่จักเลยพี่
โอ้ยถือได้ไหมเนาะ
<laughs> แน่ปลาเอิ้นหรือปลากดลูกพี่
กดนี่
โอ้ โอ้ปลากดถือมันคืออยากตายว่ะของมืออะไรวะ
มันเป็นมันเป็นน้ำหนัก
โอ้แต่เก่ามันตายยากเนาะลูกพี่เนาะ
แม่น หนักคุณตายไว้นะ
อืม
ป่าหนามันจะมีอยู่เลย
เออเขาได้แก่แล้วครับ เขาได้ปิ้งสอบปิ้งแรงอยู่ลูกพี่ต้องว่า เบ็ดก็อู้คือสิได้ปลาไปหั่นแหละยามแล้งเลยสิได้ไปเอา <laughs> มันโลไปใช้แล้วเนาะ
เออ
สิไปย่อเบิ่งอยู่คันคันว่าพอเสียบก็สิเสียบไว้นะลูกพี่
หา หามันค้อนใหญ่มาก
แน่
แน่
ก็พอได้อยู่เด้
พูดเลย
ปลาปาก
ปาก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 บ่หา
โอ้ยตัดหญ้าเมื่อวานนี่ลูกพี่เอ้ยอยู่วิไลแดดก็แดดแท้
โอ้ย
ตายตายเขาว่านี่แดดอีกแล้วบ่นี่
อีกแล้ว
ให้ว่ายามฝนมือฝนปาก
ป้าป้าละข้าวเมืองหมกมีฝนเด้สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ บ่ฝนอยู่เลาะน้ำโขงขึ้นไปจนฮอดเชียงรายจะว่ามันตกอยู่คือบ่ได้ยินข่าวมันน้ำมาแต่ไสล่ะบ่ตกนะเขาจะก็ข่าวเนาะ
โตโตโตทางจีน
นั่นแหละก็จะว่าน้ำมาจากทางจีนบ่เขาคือขึ้นกระดอกกระเดี่ยแล้วเขาว่า
ฝ่ายฝ่ายลำคองมีฝนหลายปีนี้
เออบาดหาทางประเทศไทยเฮาคือบ่ได้ยินข่าวว่า
มันหาคือขึ้นดิ
เออมันคือขึ้นบัดหายามบ้านเฮาตกเออเด้
เอ้า เออ
เออคืออยู่นั่นลูกพี่ใครอยู่เด้อใครก็คุมื้ออยู่บ่
ไข่เลยเฮ้ย ไข่ก็เสมอ
ข้อยยังว่าอยู่มองขาดข้อยก็ยังได้ห้าหกตัวก็ยังว่า
ปกปกติตอนนี้มันบ่ถึงหลายปานนี้เด้
มัน
สองตัวเออ
เอออย่างมานบ่ลูกพี่
เออ
อันนี้หาสี่ห้าตัวแล้ว
เออ
เออ
กำพร้อมที่
แล้วกำหอมที่เราอย่าว่าให้ปลานางเขาพร้อม
อ่างว่างอยู่เนาะ
อ่างลางอยู่ปะเพราะปลาเครื่องเขามาหาเสือกินปลานางในหม้อเอ้ยมาหาเสือกินปลาขาวในหม้อเนาะคืออยู่บุญบ้าบ่บ้าอยู่น้ำเพียงหัวเขาเนาะ
วาย
ว้ายลูกพี่ต้องสุดบ่อ่ารุ่นกับลูกพี่ต้องครับมื้อนี้
นี่ที่เขามันถือตอนลม
อืมได้ฝากตอนแท้มื้อนี้
เอ๊
มาเบิ่งก็อีกป๊อตหนึงโอ้ตู้บ่อนบ่บ้าบ่บ้าแล้วครับลูกพี่ต้องเฮาก็เออเจอมองมองแปดบ่ได้บ่บ้าน
บ่มี
โอ้
ค่าน้ำขึ้นอีก
มองแปดยังมิดเนาะ
มิด
มันถือม่วงหน่อยแล้วว่ะ
บัดนี้ปลามองสีทางพี่สิถือดีกว่าแล้วบัด
เออ
ทางพุ่นบ่ค่อยถือครับ
บ่ถือแล้วบัดเนาะ
เออ
มามาเข้ามาเข้าแปลได้เหรอพี่
ครับครับ แม่น
มาเข้าแปลฟัง
โอ้ตอนนี้ครับสิบ่ถือแล้ว
เออกลับกับหมอนั่นแล้วว่ะ
เออ
หมอนั่นมันถือเนาะว่าหั่นเนาะ
แม่น
แม่นลูกพี่ต้อง
เออน้ำพัดแรงโพด
มันก็เขาเป็นหมองคือว่าเนาะ
เขาเป็นหมอกเฮ้ย
เด้
มาปากคำ
ปากคำ ตะตะบูนบ่อยลงมาเลยบ่เนี่ย
ไว้ มาสบายหน่อย
เราลงสายบ่
เป็น อยู่เรื่องผู้เดียว
โอ้
เมียไปเที่ยว
โห
เมียไปเที่ยวเมืองกรุง
โอ้โธ่ เราก็เฝ้าเฮือน
เกาะเฮือน
<laughs> แต่หน่อยได้ถามเราถามนะฮะ <laughs> เราเบิ่ง <laughs> ไหนน้อเราจะ <laughs>
อย่าปากอย่าปากเลยอย่าว่าอย่าว่า
เอออย่าปากอย่าปากเขาสิฮู้นะ เขาสิมาใส่น้ำเฮา <laughs> เราต้องถามว่าถามอยู่บ่ลูกพี่ต้อง
อืม
อย่าปากอย่าปากเรา
ปาก
หยังวะติ
ไม่หยังเพิ่นนี่วะ คือบ่คือบ่ให้ปากเลยวะ
<laughs> เออเห็นสองหัว
กลับกันเด้อ
เออ มันเขาเป็นหมองเนาะ
เออ
กลับกันเขา
ยังบ่เข้าพร้อมกันนี่เนาะ
อืมคือเขาหนาหน่อยแล้วรอบ รอบคือกันเราอะคันทั้งเทิงถือทั้งรุมบ่ถือเราอะ
อืม
คันทั้งรุมถือทั้งเทิงบ่ถือมันคือบ่ถือความกันมันจึงได้ลายเราอะ <laughs> เราจมเนอะ
แม่เข้ามาแล้วเนี่ย
เออ ด
นี่
ี
โอ้ปลาคาเฟ่
พอเขาเฟด
อืม
อ๋อปีนคักด้วยหมอนี่
โอ้ มันจั่ว
อืมยามนี่แฮง คักแล้วมันอึดเจาะ
เนี่ย
ยามมันหลายๆนั่นโอ้
<laughs>
บ่เป็นตาเหรอ ฮะ เต้นดองๆแดงๆครับ
อ่ะดู
พอได้ปิ้งเสาแล้วเอาหน้าต้องอะ
เนี่ย รายการเนี้ย
หาเสากินเสาแล้วครับ
เรากินเช้าที่
อืม มาตอนนี้ครับ
ถือปลาโค
ก็ลูกที่ต้องโอ้ ตายอยู่บ่ลูกพี่
ตาย
อืม
อ่าป่านี่บ่ค่อยสนหรอก
อืมมัน บ่คือในหน้าเนาะ
นี่
<laughs> มันสิลอยออกมาน้ำห้วยบ่จักน้ำทางมาลงก็เลยเลยจำใจได้ออกมาบ่วะ
บ่อ่ะมันอยู่กับอันนั้นน้ำโขงประจำเลย
บ่
แม่น
มันก็มีจุ่มมันคือกันบ่
เออมัน ยามนี้มันก็ขึ้น
คือกันกับปลาดูแหละเนาะ
แม่น
หมอจะดูก็ มาจักหน่อยมันก็ครอบครองมันน้ำโขงแล้วเจ้า
ยามน้ำอันนั้น ห้องไหลก็ไปเบิ่งกว่า
สวบ มันใครอยู่บ่สวบขาเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งขึ้นห้อง แต่ แต่ว่าปลาปลาคอลำโพงนี่มันสิแซ่บผิดปกติ
เออแม่นแล้วมันบ่คาวคือในนาเนาะ
อืม
ข้อยก็เคยไปเผาอยู่แล้วมันถูกรอบข้อยเทื่อหนึ่ง
แซ่บเพิ่น
ปีกายนี่ว้ายส่ำแขนนี่แหละ
โคโลยเนาะ
เออ เผาหยังกับมันจวดๆว้ายเขาว่าคือคักแท้เขาว่า
<laughs> ปลาปากน้อย
นั่น
พอพอได้กิน
บ่หาปานใดปลา ปลาคันปลากินเบ็ดคืออยู่บ่ได้หาหาปลาเหยื่อ
<laughs>
อันนี้เฮ็ดได้สอยม้อยสอยม้อยมื้อใดก็ดี ปั๊บ
คือคือทีเดียวก็เลยเอาเลยเนาะ
เออโอ้
มีอีกวัน
เห็นแต่หางใบๆเลย
ที่จะหาไม่ไหว โอ้ปะปะ
เออ คันมันคันปลากินเบ็ดพอสิเดี๋ยวไปใส่อยู่อันนี้
เออ
โอ้ย ปลาบ่กินเดี๋ยวเอาไปปิ้งกินพู้นแหล้วเฮาก็ดีน้ำนี่แฮ่งหายากเว้ย
ไปบ้านมีแต่ตัวใหญ่ๆซะบ่
เออ สิไปเสียมันตายสิมื้อซื่ออยู่ วิทย์นี่สิไปย่อเบิ่งอยู่ บ่ไหวกับปลาพุ่นแหละยามแล้งพุ่นแหล้วจั่งสิกู้เอา มันบ่คือสิบ่มีแนวของดอก
บ่มีเหรอ
นี่มองหามันก็แปลนเติดอยู่เนาะพี่เนาะ
นี่
มันเป็นพระลานนะ
ส่วนมาก ไม่ไล่แต่ไล่แต่ ฝั่งลาวเด้
เดี๋ยวนี้เนาะ
เออ
สังเกตทางเฮาบ่ค่อยมีได
เออไทยแน่ว่ะ
อืมสุดโลดเลย
โอ้ โห รักกันเด้
ลัก
เออ ดี
โอ้โธ่ โอ้มาเขามาเล่นน้ำอีหลีลูกพี่เอ้ย
เออ
อ๋อแม่นเขาลูกพี่ตองอีหลีครับ ช่วงนี้ปลดปลา หน่อยไปก่อนครับมองใหญ่เฮาใส่บ่ค่อยได้น้ำก็น้ำแท้ๆอู้
เก็บ
สิไปไล่มองคือเขาครับ โอ้ยมีมอง
ปลากดก็มีแต่รุ่นนี้เลย
เออ รุ่นนี้แหละเสียบเบ็ดคักเลยลูกพี่น้อง
รุ่นนี้บ่
เออ
พอดีนะเนาะ
คอยเสียบ คอยเสียบตอนน่ะห้อย สองตัวตับเบิดเลย
เพิ่นเพิ่นถึงมัก ปลากดคือกันเนาะ
แต่ว่าหักเงียงเลย
โอ้
เขาบ่หักเงียงจักเป็นหยังบ่อยากกินข่อยสังเกตเบิ่งซ่าข่อยใส่ว่า
เอามันปากปากมันเนาะ
มันบ่แม่นดอก <laughs> มันเกี่ยวอยู่ว่ามันรู้จักความมันนั่นอยู่บ่
บ่มัน มันสิครึ่งเงียงสู่
เออมันเลยบ่บ่อยากกินเนาะ
เออ
เด้
ว่าให้ภาษากลางหางเสีย
เออหมอเป่าสายันนะดึกเนาะ
อืม
เอ้าข่อยข่อยหาเงียงแต่ละเทื่อนี่อยากตับเลย อีหลีข่อยสังเกตเบิ่งโอ้โหมันแปลกมันผิดกันหม้องใดเขาว่าหมอสวยเนาะ
มันสิครึ่งเงียงไว้นะ
เออสั่นเงียงแต่กึกกึกกึกแล้วเนาะ โอ้กินบ่เนาะกูหมอสิว่า ค่าคอกูสิเนาะสิว่าเนาะแม่นของเจ้าอีพี่ สังเกตเบิ่งหางเงือหางเงียงน่ะกินได้
เพราะว่า เพราะว่าปลาส้มสิกินเนื้อมันต้องเลี้ยงเนื้อก่อนเลย
เออ มันต้องสังเกตก่อนเนาะ
ร้อย แม่น
ลอยวนอยู่หั่นแหละ
บ่แม่นมามันสอบกลับแล้วได้
เออ ลอยวนลางเทื่อก็บ่กินเนาะ
เออ
มึงก็คอยก็เห็นตัวแรกเลยหางเงียงกินมาตัวมาอีกสองหางเงียงก็ตอกอีกพี่เอ้ยเออเขาว่า
ปลาดุกก็สิก็สิบ่ได้หาเงียงให้มันบ่
จังแล้วปลาดุกบ่สูคือปลากดเนี่ย
<laughs> เออถือบ่งเดียวดีเลย
เออถือมองน้ำไหลอีหลีเนาะ
อืมถือบ่งเดียวอีหลี
สุดบ่ลูกพี่
สุด
อันนี
อ้าวปลาค้ออีกแล้วครับ
โอ้
ปลาคอเขาดีคือจังนี้
<laughs> ปลาเป่าตอกตอกหม้อบ่
เออ ปลาเป่าต่อเขาครับ
โอ้ปลอมเต่าให้หั่นเนาะ
อืม
คือแล้วเขาว่า
ไล่มาขาง
สุด
แล้วจ้า
ใส่ยาวบ่ได้น้ำแห้ง มันกระป๊อดกระแป๊ดพี่น้องเลย
ไปมากเลย
โอ้
ขอโลไว้ดีเด้อ
ว้ายฮอดแล้ว
โลกว่าเหรอวะ
เออหลายเติบแล้วข้าวมามนะเอา แวะมาเหรียญก็ตะบูนครับ ตะบูนกลางม่วงกันปากหองไว้ กำลังลงมายามโอ๊ย
อืม
โมเมนเพื่อคอยเด้อ
มันเชื่อห้ามหมดเลย
เอาเนี่ย เอ้ย
มีปูมีปลาเลย
ช่วงน้ำบ่ได้บ่
ฮะ
ช่วงปลาปากปลา
เขาที่จะได้ปลาแค่ของมัน
ใส่ปลาตะบูน
มันปลาเด้อ ทำเลย
สักว่าตะบูน
เอ้ย
เฮ้ยตะบูนนะ อย่านะ
ไอ้
ปลายังตะบูน
โอ้ยนั่นทำเอ้ยนี่
ดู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 โอ้เจ้า โอ้ตะบูน เคยได้ตัวใหญ่สนิทอยู่วะ
อืม ไอ้คนนี้มี
หรือหรือหรือว่าข่อยมา
โอ้สองโล
กำลังได้ โอ้ ไอ้จ้องตะบูนเอาป้าแล้วอยู่นะ อย่าปากครับตะบูนจะปากเด้อเข้าสิหูน้ำ
เออ
เออเรา
จะปากเด้อ
ปลาปาก ตัวบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ ต้องเอ้ยมาเลย จะปากเด้อ
อย่าปากเด้อเราอ่ะไอ้ต้อง ตะบูนว่าจะปากเด้อเราอ่ะ
ถ้าตามพ่อเบานะ
<laughs> โอ้ตะบูนมานปลาครับ แวะมาเบิ่งตะบูนเห็นเราเศร้ามองวับๆอยู่ ใส่ซีหากุดเราอะ <laughs> เพื่อเราก็มองคือกันก็เพื่อข่อยเรื่อยต้องไง <laughs> ก็ปวดปวดด้วยกัน มันก็เป็นตะเขาอยู่เนาะปากห้องอันนี้เนาะ เห็นหนึ่งแต้มครับตะบูน
ชุดเอ๊ะจับมา
สุดเหรอ
โอ้
โอ้ตัวนี้คือดำแต่ตะบุญมองยังไง
มองหกเนี่ยเอ๋ซะดอก
โอ้คือเนา
อืม ถึกจนเน่า อืม เอาเนาะ
นี่ อันนั้นเป็นเหยื่อบ่รู้ว่า
ถึงเหงื่อมัน
โอ้หมูป่าดีครับมันกระตะบูน ยืนมองหกตอนหนึ่งบ่เนี่ยหกหรือเจ็ด
หก
อ่า บูเขามาเหรียญกระตะบูนครับวันนี้บ่ได้พอก็เล่า ช่วงนี้บ่ค่อยบ่ค่อยได้ลงเลยตะบูนเลย บ่ไปใส่หล่อเพื่อเก่าตะบูนเลย
อืม
เห็นแต้มหนึ่งใส่ใหญ่เตือตะบูนละ
โอ้ขาขาโอ้สับปลาตำดง
<laughs> บาดดันดู
อืม
โอ้ โอ้ยเขาคืออยู่ไกลแท้แหละ <laughs> ยกโซ่ไงตะบุญยกโซ่ไง โอ้เขาไปเบิ่งกันตะบุญนะครับเออโอ้ปลาปากเขาเว้ย เราเห็นทางไว้โอ้ทางเขาทางออกครับตะบุญ โอ้คุณนะ สองตัวเลยได้นี่สองตัวกับโลปลายได้นอนนี่เนาะ
อืม
ตัวใหญ่ น้ำขึ้นครับมันเดี๋ยวมันเป็นหองเลยนี่
มันบกยังเกิดมาทอยเนาะ
<laughs> มองรุ่นรุ่นใส่รุ่นแนวน้ำขึ้นมันต้องสีกนะเดียวเลยครับ <laughs> เพราะหนาต้องกับสีขวกขวกอยู่ เขาคอมเมนต์มาเขาบอกว่าโอ้พอดีแล้วอัน ยามมองเอ่อพดปลาแล้วกับถิ่มมองเขา
โอ้อะไรพอดีเลยเบิดเบิดปากเบิดมอง หน่อย
ห้วยบ่ได้ใต้ว่าน่ะ
นั่งแน่
ยังแล้วเราครับตะบุญ โอ้ตะบุญ จวดจาดดีครับ สองแต้มแล้ว
อืม
ขี่เหือกายแบบเบิ่งเพิ่นครับเห็นเพิ่นง่อมๆง่อมๆอยู่ นั่นโอ้สองแต้มแล้วตะบุญ สุดแหละ
เออ
เออ <laughs> ล่ากันไปด้วยบรรยากาศน้ำขึ้นครับมื้อนี้กับทีมงานนาเวียงแกอินดี้ครับ ทางมุกดาหาร น้ำขึ้นแห้งพี่น้องเลย มื้อนี้ก็ไป ยามเบ็ดกับมิตรครับผม ไปแวะเบิ่งปลากับหัวหน้าต้องกับตะบูนเนาะก็พอได้อยากได้กินครับ บรรยากาศน้ำขึ้นครับช่วงนี้ อู้ขอนใหม่ไหลมาหลายครับผม ทางทีมงานสปปลาวก็ไหลมองอยู่ครับอ้ายซ้ายก็ดี ถามอยู่ก็บางมือก็ได้บางมือก็บ่ได้ครับ เอาแป้นเติดครับ น้ำขึ้นแห้งครับ ลาไปก่อนนะครับอยู่ดีไม่แห้งสุขุมสุขนลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนครับ ขอบคุณครับสำบายดี